สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ครับสำหรับในวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านมาพบกับ Gunpla จากลาย HG Gundam Seed MSV หมายเลข1 Strike Rouge บวก IWSP เรามารับชมภาพหน้ากล่องกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าภาพหน้ากล่องก็จะถูกวาดโดยคุณโมริตะนาโอชิกะเจ้าเก่า โดยด้านหน้าครับก็จะเป็น Strike Rouge ชูเกตลิงขึ้นมาด้านหน้า พร้อมกับมือขวาถือดาบต่อต้านเรือรบ โดยที่ด้านหลังครับก็จะมีM1 a t ในสีขาวดำบินตามมาอยู่ด้วยกัน 2 เครื่อง ซึ่งถ้าจะให้เดานะครับภาพนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์การทดสอบแพ็คของ Strike Rouge ที่ติดตั้งแพ็ค IWSP ที่ควบคุมโดยคาการิยูระอัสฮาบนอวกาศครับ ในส่วนของด้านข้างกล่องก็จะเป็นภาพสินค้าในรูปแบบลงสีครับ ซึ่งจะมีภาพด้านหน้า ด้านหลัง action ภาพของแพ็ค Personal Mark แล้วก็ภาพที่อธิบายว่าสามารถแชร์แพ็คหลังกับ L Strike ที่ขายมาก่อนหน้านี้ได้นะครับ ในส่วนด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลโดยสังเขปของ Strike Rouge และก็ line up ของลายนี้ครับ ในส่วนของหัวกล่องครับก็จะเอาภาพหน้ากล่องมา die-cut ให้เหลือแต่ตัว Strike Rouge แล้วก็แปะที่หัวกล่องกันเลยครับ ในส่วนของใบประกอบนะครับ ก็จะมีการบอกข้อมูลอาวุธ เนื้อหาคร่าวๆ ไกด์สี และก็ขั้นตอนการประกอบครับ เราไปรับชมตัวสินค้ากันก่อนเลยนะครับ MBF-02-P202Q X Strike Rouge IWSP มีความสูงตามท้องเรื่องอยู่ที่ 17.72 เมตร หนักรวมแพ็คหลัง 84.4 ตัน ตัวสินค้านะครับผลิตจากพลาสติก ABS แล้วก็มี Polycap มาให้ใช้ในส่วนของข้อต่อครับ ตัวสินค้าจะต้องนำมาตัดแผงประกอบเอง และมีการแถมสติกเกอร์ติดตกแต่งให้ตัวสินค้ามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยครับ โดยตัวสินค้าก็จะมีการแถม Personal Mark มาให้ติดตั้งตามจุดต่างๆ บนตัวด้วยครับ โดยในส่วนของ Personal Mark นะครับ ผมก็เลือกติดตั้งตามต้นฉบับของตัวสินค้าไปเลยครับ โดยที่ไหล่ซ้ายครับผมได้เลือกติดตั้งสัญลักษณ์ของตัวคาการิซึ่งก็คือหัวสิงโต แล้วก็มีดอกไม้ซึ่งเป็นดอกไม้โปรดของคาการิซึ่งก็คือดอกลิลลี่ครับ ในส่วนของขาซ้ายผมเลือกติดตั้งหมายเลข 210 ส่วนบนปีกของแพ็คผมเลือกติด PMP ซึ่งก็คือชื่อบริษัทที่ผลิตตัวแพ็คนี้ครับ เรามารับชมอาวุธที่แถมมากับสินค้ากันก่อนเลยนะครับ โดยอาวุธพื้นฐานของ Strike Rouge ที่ติดมากับตัวนะครับ ก็จะมีอีเกลสเตลังซึ่งเป็นอาวุธพื้นฐานของตัว Strike อยู่แล้ว ที่ติดตั้งอยู่บนหัว ที่รายละเอียดของสินค้าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะละเอียดครับ ในส่วนของ Armor Schneider ก็ไม่มีแถมมาให้ครับ แต่เชื่อว่า Strike Rouge ก็ต้องมีมันอย่างแน่นอนครับ แต่ในวันนี้ครับเราจะมาโฟกัสกันที่อาวุธของแพ็ค IWSP กันก่อนเลยนะครับ ปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร ปืนใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บนส่วนของคานที่ใช้ติดกับไหล่ของตัว Strike Rouge ครับ ตัวสินค้าเนี่ยทำปากกระบอกปืนออกมาอย่างคมชัดและมีรูสวยงามมากๆเลยครับ ปืนเร็วกันขนาด 115 มิลลิเมตร โดยตัวกระสุนปืนนะครับ ถูกเร่งความเร็วด้วยแรงลอเรนซ์และยิงด้วยความเร็วสูงสุด 5 กิโลเมตรต่อวินาที โดยด้านบนของปืนครับมีการติดตั้งเซ็นเซอร์เล็งเป้าประสิทธิภาพสูงเอาไว้ จึงทำให้เป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูง และมีความแม่นยำสูงอีกด้วยครับ ตัวสินค้าสามารถขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ เพราะว่ามีข้อต่อแบบ poly cap ไว้ที่ตัวโคนปืนครับ ดาบต่อต้านเรือรบขนาด 9.1 เมตร อาวุธสำหรับต่อสู้ระยะประชิด ตัวใบมีดทำจากโลหะผสมพิเศษ มีพลังการตัดขาดเป็นรองแค่ beam saber เท่านั้นครับ ตัวดาบไม่จำเป็นต้องใช้พลังงาน จึงสามารถใช้กับ mobile suit รุ่นอื่นที่ไม่มีตัวจ่ายไฟที่มือได้ครับ ตัวสินค้าถูกหล่อออกมาเป็นแบบชิ้นเดียวเลย จึงไม่มีการแยกสีมาให้ และเมื่อไม่ได้ใช้ครับ สินค้าก็สามารถเก็บไว้ที่แพ็คได้เช่นกันครับ Combined Shield โล่ที่รวมไปด้วยอาวุธต่างๆ ส่วนปลายของโล่ติดตั้งปืน Gatling 6 ลำกล้องขนาด 30 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปืนกลแบบลูกเลื่อนที่มีอัตราการยิง 6,000 นัดต่อนาที แกนปลอกกระสุนทำจากเหล็กไทเทเนียมคาร์ไบด์ชุบแข็งที่มีพลังเจาะทะลุได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของปืนกลนะครับ ตัวสินค้าแยกสีมาให้ และทำรายละเอียดได้อย่างดีครับ ในส่วนของตัวโล่นะครับ ไม่ได้มีการแยกสีมาให้แต่อย่างใดครับ เป็นการหล่อเป็นชิ้นเดียวสีเดียวกันมาเลย ที่โล่ครับจะมีจอยชนิดพิเศษที่เราสามารถปรับตำแหน่งของการติดตั้งโล่ได้ตามแต่เราจัดท่าและต้องการให้ อยู่ในท่าใดๆท่าหนึ่งครับ ในส่วนด้านบนของตัวโล่ครับมีการติดตั้งบีมบูมเมอแรงอาวุธฟางที่สามารถควบคุมทิศทางการบินได้จากระยะไกล โดยใช้ปฏิกิริยาการรบกวนกับใบมีดลำแสง สามารถใช้งานได้โดยไม่ได้รับผลกระทบจาก End-Jammer ตัวสินค้าสามารถถอดตัวบูมเมอแรงออกจากโล่มาถือได้ และมี effect part แถมมาให้อีกด้วยครับ IWSP หรือตัวเต็ม Integrated Weapon Striker Pack หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชุดอาวุธโจมตีแบบบูรณาการ อาวุธเสริมสำหรับ Mobile Suit GAT X105 Strike Gundam ของสหพันธ์โลก ซึ่งพัฒนาโดย PMP หรือตัวเต็มก็คือ Propulsion and Machinery Progress ของสหพันธ์แอตแลนติก ซึ่งจากการพัฒนาแพ็คนี้นะครับ มาจากแนวคิดที่ว่าทางกองทัพต้องการนำคุณสมบัติจากแพ็คทั้ง 3 ของ Strike Gundam ที่มีอยู่เดิมมารวมกันเป็นแพ็คเดียว โดยทำการสร้างแพ็คที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ครอบคลุมทั้งในระยะใกล้ ไกล และกลาง ทั้งบนพื้นโลกและในอวกาศ และมีความคล่องตัวสูง สามารถทำการโจมตีระยะไกลด้วยปืนใหญ่ที่เกินระยะ และมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดกับ Mobile Suit และยานรบได้ IWSP ได้รวมความต้องการเหล่านี้ไว้ในอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียว แต่ตัวแพ็คก็ต้องการพลังงานมหาศาลในการที่จะทำให้ตัวแพ็คนั้นใช้งานได้ เนื่องจากสเปคที่สูงมาก แต่การทำให้พลังงานเพียงพอต่ออุปกรณ์คืบหน้าช้ามาก ส่งผลให้การนำ IWSP มาใช้ต้องเลื่อนออกไป ต่อมาโครงการ IWSP ก็ถูกซื้อโดยบริษัท Morgan Race ของบริษัท ORB ซึ่งเป็นคู่แข่งของบริษัท PMP อยู่แล้ว และต่อมาในวันที่ 16 มิถุนายนปี Cosmic Era ที่ 71 หลังจากที่ออฟพ่ายแพ้แก่สหพันธ์ ชิ้นส่วนต่างๆของ IWSP ก็ถูกนำขึ้นสู่อวกาศพร้อมกับเรือรบคุซานางิและ Strike Rouge โดยทางออฟได้ทำการประกอบชิ้นส่วน IWSP และ Strike Rouge ไปพร้อมๆกัน และได้มีการทดสอบหลายครั้ง และเป็นไปตามคาดแพ็ค IWSP สามารถทำงานได้ แต่อย่างไรก็ตามการใช้แพ็คจำเป็นจะต้องใช้นักบินที่มีฝีมือสูง ด้วยเหตุนี้ในสมรภูมิยาคินดูเอแพ็คนี้จึงไม่ได้ถูกนำมาใช้งาน โดย Strike Rouge IWSP นั้นจะมีปรากฏตัวตามสื่อต่างๆที่หลากหลายมากมายครับ ซึ่งแน่นอนว่านักบินหลักของเครื่อง Strike Rouge IWSP ก็คือคาการิยูระอัชฮาลูกสาวของอุซุมิยูระอัชฮาผู้นำของประเทศออฟในสมัย CE 71 โดย Strike Rouge IWSP นะครับจะปรากฏเป็นอนิเมะสั้นๆใน Opening ของ Gundam Seed MSV จากเกม Gundam Seed Never Ending Tomorrow และจะมีไปปรากฏที่ Opening ที่ 1 ของซีรีส์ Gundam Seed Destiny แต่ว่าแค่ยืนเฉยๆ ทำให้เป็นอันรู้กันว่าในช่วง Cosmic Era ที่ 73 ตัวแพ็คนี้ยังคงอยู่ แต่ก็ยังหาผู้ที่ใช้งานมันไม่ได้ครับ และนอกจากนี้ครับ Strike Rouge IWSP ยังไปปรากฏในนิยายภาพ Gundam Seed a t B ซึ่งเป็นเนื้อหาสั้นๆผ่านสายตาของโลกิว ถึงในฉบับอนิเมะหรือฉบับนิยายตัว Strike Rouge IWSP จะออกมาน้อยมาก แต่ว่าตัว Strike Rouge IWSP นะครับก็จะไปเป็นตัวละครในเกมต่างๆ มากมายและเป็นตัวที่สามารถสร้าง damage และสร้างสีสันให้กับตัวเกมได้อย่างมากครับ ยกตัวอย่างเช่นเกม SD Gundam G Generation Cross Ray หรือล่าสุดครับก็มาปรากฏตัวใน SD Gundam G Generation Eternal และเกมอื่นๆอีกมากมาย เราได้เห็นการโจมตีอันรุนแรงจาก cutscene ต่างๆ ภายในเกมด้วยครับ จากที่เราได้กล่าวไปว่าตัว Strike Rouge IWSP นั้นได้ปรากฏตัวอย่างสั้นๆ ทั้งในอนิเมะแล้วก็ใน graphic novel ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าเกี่ยวกับตัว Strike Rouge IWSP ที่ปรากฏตัวใน graphic novel นะครับ โดย Strike Rouge IWSP ครับปรากฏตัวเพียงระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ตอนเดียวจาก graphic novel Gundam Seed STB ในตอนที่ 3 ที่มีชื่อตอนว่า Strike Rouge IWSP ครับ โดยหลังจากที่ประเทศออฟได้พ่ายให้กับสหพันธ์ กำลังส่วนหนึ่งได้หนีมาพร้อมกับยานคุซานางิบนอวกาศวันหนึ่งครับโลกิวจากจังกิวครับได้มาส่งเสบียงที่ยานคุซานางิแล้วเขาก็ได้บังเอิญหันไปเห็นการทดสอบ Strike Rouge IWSP ผ่านทางหน้าต่างของยาน แต่ภาพที่โลกำลังเห็นอยู่นะครับก็คือภาพการทดสอบ mobile suit ที่ขับโดยนักบินมือสมัครเล่น แต่ในด้านข้างของ Strike Rouge นั้นก็จะมี M1 ST 2เครื่องประกบอยู่ด้วย ซึ่ง M1 ที่คอยประกบมานั้นก็คือจะควบคุมโดยคิคุจิและคาโนที่โลก็พางนึกในใจว่าทำไมไม่ให้สองคนนี้เป็นคนทดสอบฟะล่ะจนในท้ายที่สุด Strike Rouge ก็ไม่ได้ติดตั้งแพ็ค IWSP ออกรบในสมรภูมิยาคินดูเอครับเป็นอันจบเรื่องราวของ Strike Rouge IWSP และนี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆของ Strike Rouge IWSP ที่ผม พอจะหยิบจับหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ